สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายเกษตรเจ้าชายตำบะหงเอกชนะชุติยานนท์ครับจะนำพาท่านผู้ชมนี้นะครับไปร่วมกันปลูกป่า ไปร่วมกันอนุรักษ์พื้นป่าบริเวณริมเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์นะครับเพราะบริเวณนี้ เป็นต้นน้ำ และให้เกษตรกร พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าการเกษตรกรรมการเกษตร การประมงนะฮะการปศุสัตว์เนี่ยต้องพึ่งพา ทั้งพืชและน้ำ ร่วมกันนะครับวันนี้เราจึงอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศแถวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ใครที่ยังไม่เคยไปดูไว้ในรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองนี้นะฮะ และท่านก็จะได้เห็นว่าโอ้โหบรรยากาศเป็นอย่างนี้เองเลยนะครับ ท่านผู้อำนวยการ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รอผมอยู่นะฮะอ่ะเราไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนำพาท่านผู้ชมเนี่ยมาร่วม อนุรักษ์และก็จรรโลงโลกตรงนี้นะครับให้เป็นต้นน้ำและก็ โลกพื้นนี้จะได้อยู่แบบมีความสุข มีทั้งต้นน้ำ มีทั้งป่า มีทั้งชีวิต ที่จะตามมามากมายด้วยกันผมอยู่กับท่านผอ.เลยนะครับที่นี่เขาเรียกว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยากจะให้ท่านผอ.เป็นผู้ที่แนะนำชื่อเสียงเรียงนามท่านเองดีกว่าครับ
ครับ กับผมศุภชัย มโนการ ผู้ในการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ครับก็ลือก็คือผอ.เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองครับ
ครับเขื่อนตรงนี้ของเราเนี่ยพื้นที่การกักเก็บน้ำเนี่ยมีปริมาณอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำนะครับในเขื่อนป่าสักเองเนี่ยเดิมทีตอนออกแบบเนี่ย
ครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร
เจ็ดร้อยแปดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร
แต่ว่า
ครับ
สืบเนื่องจาก เขื่อนแห่งนี้นะครับ
ครับ
กรมชลประทานสร้างเอง
โอ้
ครับและสมัยนั้น ท่านนายกบรรหารครับ ท่านบอกโอ้เขื่อนนี้มัน มันแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ระยะเขาเรียกว่าฟรีบอร์ด
ครับ
ระยะที่ช่วงเผื่อช่วงเผื่อมันเยอะ เรียนถาม ทางกรมชลประทานว่า ปรับเพิ่มได้ไหม
ครับ
นะฮะ กรมชลประทานรีบศึกษาครับเลยปรับบาน
อืม
บานที่แบบว่าที่เราปล่อยน้ำอ่ะ
ครับ
ก็เพิ่มบานขึ้นมาสุดท้ายแล้ว
ครับ
ระดับเก็บกักเขื่อนป่าสักจากเจ็ดร้อยแปดสิบห้ากลายเป็นเก้าร้อยหกสิบล้าน
เพิ่มขึ้นมาอีกสองร้อยกว่า
เจ็ดร้อยแปดสิบห้าก็ก็เกือบเกือบ
เกือบเกือบนะฮะครับ
ครับนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเก้าร้อยหกสิบคือระดับน้ำสูงสุดของเขื่อนป่าสักนั่นเอง
ครับผม
นะครับ จึงปรับมาให้เป็นระดับเก็บกักอยู่ที่ระดับสูงสุดเลยเก้าร้อยหกสิบล้าน
ครับ
นะก็ถือว่าถือว่าเป็นเขื่อนที่ ที่ที่ไม่มีไม่มีที่ไหนทำอยู่
ครับ
นะครับ
ก็คือมีที่นี่นะฮะ
ที่ ฮะปรับเลย
ทีนี้เราจะพูดถึงนโยบายการบริหารจัดการน้ำต่างๆตรงนี้ในภาคส่วนรวมนะครับท่านผู้ชมเองก็จะเห็นว่าภาคการเกษตรเนี่ยในช่วงหน้าหน้าน้ำน้ำก็จะเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะขาดไหมแต่ท่านผอ.เองณวันนี้เองท่านมี นโยบายที่จะบริหารหรือภาคครัวเรือนภาคการเกษตรอย่างไรครับ
ถ้าพูดถึงนโยบายไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผมหรือโครงการเขื่อนป่าสักนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
นโยบายจริงๆมาจากรัฐบาล
มาจากเบื้องบนเลยรัฐบาลลงมาถึงนี่
รัฐบาลครับ แล้วก็จากกรมชลประทานเป็นผู้ กำหนดขึ้นมา
ครับ
แล้วสั่งการมาที่ผมนะครับแต่ละปีซึ่งแต่ละปีก็ใกล้เคียงกันครับนะฮะอยู่ที่อย่างเช่นเมื่อกี้ท่านถามเพื่อการเกษตร
ครับ ครับ ครับ
ตัวเลขเมื่อก่อนเนี่ยประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ตีว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตัวเลขเพราะว่ามันแต่ละปีไม่แน่นอนนะครับนะครับ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อการเกษตรและก็ โอ้โหมัน พอบอกการเกษตรของเขื่อนป่าสักเยอะมาก
ครับ
เยอะในที่นี้คือในพื้นที่ที่เปิดขึ้นใหม่ของเขื่อนป่าสักเองประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่แต่ว่าภารกิจของเขื่อนป่าสักเพื่อการเกษตรเนี่ยนะครับ
ครับ
โปรยน้ำไปช่วย ทุ่งเจ้าพระยาตอนล่างครับร่วมๆอีกสองล้านสองแสนไร่
โอ้โหแสดงว่า
ครับ
หลายๆชีวิต ได้อาศัยน้ำแห่งนี้เป็นสายเลือดที่หล่อเลี้ยง ใช่ไหมฮะ
ไปเสริมประสิทธิภาพจากเจ้าพระยา
ครับ
นะครับซึ่ง ถ้าหากเทียบแล้วเขื่อนป่าสักไม่ใช่เขื่อนที่ใหญ่
ครับ
นะครับแต่คุณค่าและก็ คุณประโยชน์รวมถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ สูงมหาศาลเมื่อเทียบกับเขื่อนขนาดนี้ด้วยแนวคิดของพระองค์ท่านนั่นเองนะครับ พระองค์ท่านมีพระราชดำริที่ สร้างสร้างเขื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็พระองค์ท่านตรัสอีกนะครับนอกจากการเกษตรนะ
ครับ
หากสร้างเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ รวมถึงเขื่อนขุนด่านปราการชนบวกกัน สองเขื่อนนี้ ช่วยน้ำท่วมพูดง่ายๆช่วยน้ำท่วม ใน ในตอนล่างก็คือตั้งแต่อยุธยาไปเนี่ยครับนะตั้งแต่สระบุรีไปจนถึงกรุงเทพมหานคร ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็นั่งเครื่องบินกันนี้ไป เที่ยวเมืองไทยให้ทั่วเสียก่อนค่อยคิดจากจรไปเมืองนอกเมืองนาทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกบูรพาเที่ยวให้รู้เถิดนา นี่แหละคือเมืองไทย มีฮาวายไทยก็มีภูเก็ต มีทิเบตไทยมีแม่ฮ่องสอน มีซาอุดีไทยมีซาอุดร มีสะพานลอนดอน เรามีสะพานแม่น้ำแคว รู้บ้างไหม เมืองไทยมีสิ่งใดบ้าง เมืองไหนมีช้าง เมืองไหนทำนา เมืองไหนค้าฝ้าย ปางสามยอด ศาลพระการปราสาทหินพิมายอยู่จังหวัด
สวัสดีครับท่านผอครับ
ครับดีครับ
ตรงนี้เอง ทาง ทางทางเขื่อนเนี่ยได้มีนโยบายอะไรครับเกี่ยวกับการรักษาโลกร้อนรักษาต้นน้ำรักษาอะไรต่างๆ
ครับในเขื่อนเองนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่ พูดถึงตอนผมมาอยู่นะครับผมพยายามรณรงค์ให้ปลูกป่าไม้ โดยอย่างยิ่งโครงการโครงการนี้ไม่ใช่โครงการแรกครับ โครงการแรกก็คือพอผมมาใหม่ๆตอนนั้นก็ให้ปลูก ช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่เราเศร้าอยู่พอดี ครบร้อยวัน นะครับที่ในหลวงทรง สิ้นพระชนม์นะครับวันนั้นเรามีโครงการร้อยวันร้อยต้นนะครับร้อยองค์กรมาปลูกที่ ที่ที่เราผ่านมาสักครู่เป็นรูปหัวใจนะครับเป็นรูปหัวใจเหลืองปรีดียธรรูปหัวใจปลูกเก้าร้อยเจ็ดสิบต้นในพื้นที่เก้าไร่ เจ็ดสิบตารางวานะครับในส่วนตรงนั้นเราพยายาม ให้เป็นแปลงแรกที่เกิดขึ้นและแปลงต่อมาถัดมาเนี่ยเป็นแปลงตระกูลพฤกษ์ครับโดยเบทาโกบริษัทเบทาโกเป็นเจ้าภาพตอนนั้นจะปลูกเป็น พื้นที่ของตระกูลพฤกษ์ทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์กัลปพฤกษ์นะครับมารวมอยู่ตรงนี้ในพื้นที่สามสิบไร่ เบทาโกรับผิดชอบแปลงนี้เป็นแปลงที่สามนะครับแปลงนี้เป็นแปลงต้นปีบครับ ต้นปีบซึ่งทีมของคุณหมออัมพล กับทีมงานนะฮะมาทำที่นี่ ก็ก็วันนี้แดดร่มลมตกดีมากเลยต้นปีบเป็นสัญลักษณ์ของ พอดีครับพยาบาลนะเขาบอกเหมาะเหมาะสมเลยออกมาขาวงามแล้วก็เป้าหมายจริงๆแล้วที่ปลูกป่าเนี่ยนะครับในส่วนของผมเนี่ยตระหนักดีใน พระราชดำรัสและพระดำริของในหลวงนะครับปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างอันนี้ตระหนักอย่างดีนะครับ
หนึ่ง
ป่าสามอย่างหมายถึงว่าพระองค์ท่านตรัสไว้ว่า อันหนึ่งก็คือใช้ไม้แบบไม้ไม้ไม้ใช้ทั่วไปนะครับสองเป็นไม้ผล นะสามก็เป็นฟืน นี่หลักๆสามอย่างแต่ประโยชน์สี่อย่างเนี่ย นะ เพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อใช้และก็เพื่อร่มเย็นนะครับนี่ครอบคลุมนะแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ย เราไม่ใช่เพียงแต่ตรงนี้เราพยายามขยายขยายการปลูกป่าไปให้ทั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบเขื่อนป่าสักมีถนนรอบๆนะครับ ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ผมมีแนวคิดแล้วก็เสนอทางจังหวัดไป ว่าจะให้ปลูกต้นไม้ รอบเขื่อนป่าสักด้านอ่างเก็บน้ำหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรด้วยต้นไม้สัญลักษณ์ของแต่ละจังหวัดครับก็คือดอกไม้ประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดเริ่มตั้งแต่ จังหวัดเริ่มต้นอาจกระบี่ไล่ไปเลยนะครับจนกระทั่งตามตัวอักษรความคิดผมอย่างนั้นก็เสนอไปแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่จะดำเนินการนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้เอง วันนี้ทีมงานมามากมายแล้วก็แท้ที่จริงเนี่ยในส่วนในส่วนของ ของป่าเนี่ยครับเราอยากจะทำเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่ นะครับพยายาม ให้ให้เข้าโมเดลโคกหนองนาส่วนตรงนี้ครับผมกำลังจะทำ ศาสตร์ของพระราชาความหมายคือนำทฤษฎีใหม่ของในหลวงมาเกิดที่ในเขื่อนป่าสักเพราะยังไม่มีแปลงสาธิตเลยนะครับอยากทำแปลง แปลงสาธิตเขื่อนในในเขื่อนป่าสักทฤษฎีใหม่นะครับก็คือจะแปลงเป็นโคกหนองนาโคกก็คือส่วนต้นไม้เนี่ยครับเป็นโคก เดี๋ยวจะขุดเป็นหนองสลับให้ให้เกษตรกรมาดูแล้วก็มีนาข้าวด้วยในส่วนตรงนี้เอง ในส่วนป่าไม้เนี่ยพยายามจะทำเป็น เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่ ถ้าหากเนี่ยไอ้คำตรงนี้ก็ก็เหมือนคลองไส้ไก่ได้ครับมาหมายคือให้มีร่องน้ำ ให้ร่องน้ำเวลาฝนตกมาให้ร่องน้ำขังแล้วก็ ให้ป่าดูดซับความชื้นเอาไว้เนี่ยต่อไปเดี๋ยวพยายามทำให้เป็นร่องนะครับ ในส่วนของป่าไม้นี้เอง จะเก็บน้ำฝนไว้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายถึงเขาจะดูดความชื้นดูดดูดน้ำเอาไว้ในดิน นะแล้วก็ค่อยๆปล่อยลงในแม่น้ำต่อไปเนี่ยช่วยได้มากป่าไม้นะครับ ไอ้วันนี้เป็นไงครับคุณหมอ เลิกดีมากเลย
ผมว่าเลิกดีนะ เพราะว่า อากาศเป็นใจ
ครับ
พ่อก็คุ้มครองดูแลเรา เพราะเราทำสิ่งที่ดี
โอ้ ใช่ครับ
ทำเพื่อพ่อเดินตามรอย ตอนนี้ บ้านเรามันต้องช่วยกันคืนต้นไม้ให้กับแผ่นดิน มันความอุดมสมบูรณ์เมืองไทยมันเยอะ ตอนนี้ถ้าเราได้ พลิกฟื้นมันกลับเนี่ย
อืม
ในหลวงท่านบอกอยู่แล้วว่า ไม่ปลูกมันจะขึ้นเลยอย่าไปตัดมัน
อ่าครับ
อันนี้ถ้าเราปลูกด้วยเนี่ยแล้วก็ดูแลรักษา อันนี้บางทีในอดีตที่ผ่านมาเวลาปลูกต้นไม้ก็มักจะปลูกทิ้ง
อ่าครับ
ปลูกทิ้ง พอปลูกทิ้งมันก็ไปไม่ค่อยรอดเป็นส่วนใหญ่มันจะตาย
อ่า
คราวนี้การดูแลเนี่ยในช่วง สองสาม ปีแรกเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะปีแรกเนาะ
ครับ
คราวนี้ที่เราตัดสินใจ คุยกันเรื่องปลูกปีบเนี่ย พี่คิดว่าปีบมันเป็นไม้ป่าเมืองไทย
อ่าครับ
มันเป็นไม้เมืองร้อนแล้วก็อยู่ในทุกภาคเลยนะ ปีบมันเป็นไม้ที่โตเร็วแข็งแรง ที่สำคัญคือมันให้ดอกให้กลิ่นหอมดอกสวยก็เป็นป่าได้อย่างดี แล้วที่เราคุยกันตัดสินใจมียางนาแทรกเอาไว้ด้วยเนี่ยยางนามันเป็นไม้ที่สง่างามมากเพราะมันใหญ่แต่อายุยืน
อ๋อครับ
อันนี้มันเป็นไม้ที่สง่างามก็มันก็จะเป็น เราจะเห็นว่าในอดีตเวลาชาวบ้านเขาปลูกมันจะมีป่าที่มียางที่แทรกขึ้นสูงๆอันนี้เป็นธรรมชาติที่งดงาม
อ่า
เมืองไทยเราเนี่ยมันเป็น เมืองหลวงของต้นไม้โลกได้เลย
อ๋อครับ
ถ้าเราได้ช่วยกันทำคราวนี้ หัวหน้ามีวิสัยทัศน์ในการ หาความร่วมมือมาพัฒนาพื้นที่ที่มันยังมีอยู่ แน่นอนมัน ป่าที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติแต่บางทีมันก็เกตดูก็มีพวก มะขามเทศมีกระถิน
อ่า
พวกนี้มันก็จะเป็นป่าที่รกหน่อย
ครับต้องจัดตั้งมันนิดนึง
ใช่ถ้าเราถ้าเราได้สามารถแทรกไม้ที่มัน มันอะไรแข็งแรงกันนั้น
ครับ
มันก็จะอุดมสมบูรณ์มากเนาะ อันนี้ไอ้ทางด้านทิศใต้จาก สันเขื่อนนี่ก็สวยมากเพราะว่า เวลาคนไป นักท่องเที่ยวมาเขานั่งรถในสันเขื่อนอีกด้านหนึ่งมันก็ถ้ามันเป็นป่าเนาะ
ครับ
คราวนี้ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็เข้าใจว่าว่าพี่รับรายการมานานก็รู้ว่ารายการมันมีข้อจำกัดอยู่
ครับ
คราวนี้ถ้ารายการเปิดให้มีนโยบายเปิดให้ความร่วมมือ ความร่วมมือมันก็จะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกัน
ครับ
ทีนี้ถ้าเราทำกัน ต่อเนื่อง อย่างงานนี้เราก็จะดูแลส่งเสริมสนับสนุน ให้ดูแลต่อเนื่องเพราะมันจะต้อง จัดการพวก วัชพืชให้น้ำนะแต่ปีนี้น้ำจะดีมากนะ
ครับ
เอ่อมัน
ค่อนข้างดีปีนี้ครับ
ก็ปีนี้เนี่ยมัน หน้าร้อนเนี่ยน้ำฝนตกตลอดจนตอนเนี้ย มันยังไม่เข้าหน้าฝนดีแต่มันมีฝนชุ่มฉ่ำอย่างวันนี้ดินก็ชุ่มฉ่ำมาก
ครับ
ชุ่มฉ่ำถึงขนาดบางแห่งปลูกไม่ได้เลยว่าน้ำขัง
ใช่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ปีนี้มันจะไปถึงกันยาเนี่ยจะมีฝน ที่เราคิดจะทำเดือนพฤษภาเนี่ยปลูกต้นไม้ดี แต่ปีนี้มันดียิ่งกว่าเพราะน้ำมันโดนสมบูรณ์ก่อน
อ่าครับ
แล้วก็ถ้าปลูกช่วงนี้มันจะติดได้อย่างดี
ครับ
ก็ลดลดการดูแลที่หนักหนาไปเนาะ
เนี่ยที่เราไปปลูกกันวันนี้ท่านผู้ชมครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยกันเยอะนะครับ แล้วเราก็เป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่ได้รับเชิญเป็นเกียรตินะฮะ ท่าน ผู้อำนวยการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็เป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีกับเจ้าชายอยู่ตลอดนะฮะมีอะไรก็จะส่งข่าวกันตลอดนะฮะแล้วผมก็ไปนอนอยู่ในนั้นแหละบ้านพักของ เจ้าหน้าที่ ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเอาช่วงนี้เราจะพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นตรงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้ยังมีอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะยังมีอีกเยอะนะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองสโลแกนนะครับจำไว้นะฮะมีกินมีใช้ อยู่ได้แบบ พอเพียงพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายเกษตรเจ้าชายธรรมหงษ์เอกชนะชุติยนนท์นะครับสโลแกนจำมาด้วยนะฮะมีกินมีใช้อยู่ได้แบบพอเพียงนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ของเจ้าชายด้วยนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์นะฮะ พร้อมยังเมื่อเมื่อสักครู่นี้ให้เห็นบรรยากาศการปลูกการทำอะไรต่างๆนะฮะเราจะย้อนไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะท่านผู้ชมครับไปพร้อมๆกันครับ
ครับตอนนี้เราอยู่หน้าเขื่อนป่าสักหมายถึงว่าด้านหน้าเนี่ยครับ เป็นอ่างเก็บน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ในส่วนของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ มีคุณค่ามหาศาลถ้าแบ่งน้ำใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแบ่งออกเป็นเพื่อการเกษตรถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมาก ตามสถิติที่เก็บมานะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราเซว่าประมาณ แปดสิบ ในส่วนของ ภาคการเกษตรเนี่ยสำคัญอันดับหนึ่งแล้วต่อมานะครับ อุตสาหกรรม ด้านท้ายน้ำเนี่ยมีการใช้อุตสาหกรรมเยอะมากก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาก็มีภาคครัวเรือนนะครับภาคครัวเรือน สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เขาเรียกว่าเพื่อรักษาสมดุลนิเวศนะครับปล่อยน้ำไปในส่วนของ สามสี่ ปีที่ผ่านมานี่เองเกิดภัยแล้งเยอะนะครับ น้ำจากเขื่อนป่าสักแห่งนี้ ไปช่วยผลักดันน้ำเค็ม ในกรุงเทพมหานครเยอะมาก สถิติที่บอกเมื่อสักครู่อาจจะปรับตัวเลขไปบ้างตามแต่ละปีนะครับตามภารกิจ ยิ่งปีที่แล้วเนี่ย เกษตรกร ก็ ก็ได้รับผลกระทบ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยกระทบเยอะครับ เพราะว่าภัยแล้ง ภัยแล้งในปีห้าแปดยิ่งหนักนะครับในปีห้าแปดนี้ น้ำ น้ำในเขื่อนป่าสักเองเหลือน้อยมากปีนั้นเพราะว่านำไปช่วยทั้งเกษตรกรนำไปช่วยทั้ง ภาค ภาคครัวเรือนเนี่ยหมายถึงว่าประปาก็อยู่ในครัวเรือนนะครับประปาเนี่ยไปช่วยกรุงเทพมหานคร เยอะมากน้ำประปาในกรุงเทพมหานครได้อานิสงส์จากเขื่อนป่าสักได้ทันใจครับอย่างเช่น ถ้าหากมีน้ำเค็มลุกเข้ามาท่านลองนึกภาพนะครับน้ำเค็มลุกขึ้นมาถึงปทุม ย้อนมาถึงอยุธยานะครับ น้ำจากเขื่อนภูมิพล กว่าจะมาถึงภูมิพลเศรษฐกิจกว่าก้อนนี้จะมาถึงที่ปทุมธานีช้าครับไม่ทันใจไม่ใช่ไม่ทันใจมาไม่ทันจริงๆคราวภาวะวิกฤตน้ำแห่งนี้นะครับน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนของพระราชาเขื่อนของผู้หลวงของเราเนี่ยนะครับจะช่วยบรรเทาเบาบางนำน้ำก้อนนี้ไปผลักดันเพื่อในการอุปโภคบริโภคของชาวกรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดี ในส่วนของการบริหารจัดการของเขื่อนแห่งนี้นะครับ เขื่อนป่าสัก ต้องรับคำสั่งมาจากกรมชลประทานให้ดำเนินการ ทำอย่างไรอย่างเช่น ในส่วนของภาคการเกษตรเนี่ยครับตอนนี้ปล่อยน้ำที่เท่าไหร่ก็ต้องการหมดตอนนั้นเพราะว่าพื้นที่การเกษตรเองเนี่ยเราต้อง ดูตาม การใช้น้ำจริงๆนะครับด้านท้ายน้ำใช้ตรงไหนอย่างไรก็เขาเรียกว่าจัดจราจรทางน้ำโดยกรมชลประทาน ภาค ครัวเรือนเอง กรมชลประทานเวลาสั่งการมาที่เขื่อนป่าสักเนี่ยครับคิดดูรอบด้านเลยว่าจะใช้น้ำในส่วนไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการอุปโภคบริโภคเนี่ยเขื่อนป่าสักแห่งนี้เนี่ยคุณค่ามหาศาล ในส่วนของ ปีผมกล่าวถึงหน้าแล้งแล้วกัน หน้าแล้งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผ่านมาไม่นานนี้เอง จังหวัดสระบุรีแม้แต่ปทุมธานีท่านเห็นไหมครับ ขาดน้ำ ไม่มีน้ำไปทำประปา เขื่อนป่าสักแห่งนี้นำน้ำส่งไปช่วยบรรเทาเบาบาง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้ำจากเขื่อนป่าสักแห่งนี้ยังดันเธอหมายถึงว่ามีคลองแห่งหนึ่งนะครับเรียกว่าคลองชัยนาทป่าสักคลองนั้นแห้งไม่มีน้ำเลยน้ำมาจากเจ้าพระยาไม่มีแม้แต่ แม้ไม่ผ่านไปเลยนะครับแห้งมากน้ำจากเขื่อนป่าสักอันนี้ สามารถส่งไปแล้วแล้วก็ไปตรงหน้าประตูพระรามหกครับ ดันน้ำขึ้นไปในคลองชัยนาทป่าสักได้ไปถึง สิบสอง สิบสาม กิโลเมตรไปถึงประตูน้ำของเริงรางช่วงนั้นน้ำประปาของอำเภอบ้านหมอสามารถผลิตน้ำประปาไม่ขาดเลย น้ำประปาบ้านหมอสามารถนำไปช่วย ชาวบ้านพูดง่ายๆนะประชาชนในเขตจังหวัดลพบุรีได้เยอะมากประปาพุทธบาท รับผิดชอบถึงห้าอำเภอในเขตจังหวัดของสระบุรีไม่มีน้ำใช้ครับ จึงพยายามหาน้ำกันก็คือนำน้ำจากเขื่อนป่าสักนะครับสูบผ่าน สูบผ่านจาก จากท้ายประตูเริงรางผ่านไปด้านหน้าแล้วก็ส่งไปด้านหน้านะครับส่งไปหน้าประตูเริงรางเพื่อให้ ป่าปาพระพุทธบาทสูบน้ำจากเขื่อนป่าสักแห่งนี้แหละครับไปช่วยพี่น้องประชาชนอีกห้าอำเภอในจังหวัดสระบุรีคราวนั้นถือว่าคุณค่ามหาศาลครับด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์อย่างแท้จริง เขื่อนป่าสักแห่งนี้คุณค่ามหาศาลนะครับ ไม่เพียงที่ผมกล่าวมาแล้ว โดยเฉพาะการท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักเที่ยวได้ทั้งปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตั้งแต่ตุลาจนกระทั่งกุมภาพันธ์ นักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะมากครับ ขอเรียนว่าเยอะมากจริงๆ และก็ในส่วนตรงนี้เอง มีในการท่องเที่ยวเนี่ยยังมีแสดงสารแสดงสัตว์น้ำแล้วแหลมป่าสักครับ แหลมป่าสักชลสิทธิ์เป็นที่เลื่องลือน่ามาพักผ่อนมาก หมายถึงว่ามีน้ำโอบล้อม โอ้โหมีด้านเดียวที่ไม่เป็นนะครับน่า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 สนใจมากทีเดียว ครับ แล้วก็ขอเรียนว่า เขื่อนป่าสักแห่งนี้ตามเนี่ยครับท่านดูนะครับ เขื่อนป่าสักแห่งนี้เป็นเขื่อนดินแกนดินเหนียวที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ ยาวถึง สี่พันแปดร้อยหกสิบ เมตร นะครับ เชื่อว่า ไม่มีเขื่อนไหนที่ทำลายสถิติเขื่อนนี้ไปได้เลยเรื่องความยาวครับ
เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ดีๆควรจะปลูกฝังกันเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ลุ่มน้ำป่าสักตรงนี้ ป่าสักชลสิทธิ์นะฮะเพื่อได้กินได้ใช้ทั้งคนทั้งสัตว์นะครับแล้วก็หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตหลายๆอย่างที่นี่นะครับหมดเวลาแล้วครับเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมผมเจ้าชายเกษตร เจ้าชายตำบหงเอกชนะชุติยนนท์นะครับเบอร์โทรศัพท์จดไว้นะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์อยู่ในนี้ มีคำติคำชมคำแนะนำคำเสนอแนะอะไรเนี่ยบอกกันได้นะครับ เพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะฮะหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ